ทา ดาสวัสดีค่ะทุกคน อยู่กันในช่อง เลดี้พลาสม่า นะคะอุ้ยมีการแอบเปลี่ยนชื่อช่องเล็กน้อยถึงปานกลาง ก็คือวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Roblox นะคะ กับ map Build a Zoo นั่นเอง ซึ่ง mission ของฉันเนี่ยก็คือการตามล่าหาสัตว์ หนึ่ง เอ็ม ต่อวินาทีนะคะ ก็คือวันนี้เนี่ยฉันเตรียมพร้อมมากเลยนะคะ หนึ่งล้านก็อยู่ไม่ไกลเกินฝันเนาะ ก็ดิฉันนะคะก็ได้เตรียมไข่ไว้แล้วแหละเนาะทั้งหน้าบ้านและหลังบ้านเลย ก็รวมกันทั้งหมด สองร้อยสามสิบ กว่าฟองมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ อ่า ข้างหลังเนี่ยฟักได้แล้วนะคะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเรารออีก สองชั่วโมงนะคะ ก็เดี๋ยวมาฟักกันเนาะว่าวันนี้ฉันจะได้หนึ่งล้านอย่างที่ฝันหรือเปล่า อุ้ยฝันที่ไม่กล้าฝัน แต่ก็แอบฝัน แต่ก็แอบไม่กล้าฝันเล็กๆ แต่ว่าก็มีแอบฝันบ้างบางคราบางครั้งก็บางครั้งก็แห้งบางครั้งก็เปียกนะคะ ไม่รู้ว่าไหนจริงอันไหนปลอม ก็ เดี๋ยวมาดูกันเลยเนาะ มาค่ะเริ่ม ดิฉันก็ได้ทำ โอ๊ยใครเนี่ย ผู้ชายออกไป ดิฉันก็ได้ทำการอ่ามีบงมีบัฟแล้วนะคะ ด้าน สายร่างเนาะ ก็บอกเลยค่ะว่าจะหนักมาก ก็ถ้าไม่ได้ร้านหนึ่งก็นั่นค่ะ ฉันขอกระโดดหน้าต่างแล้วกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราเริ่มที่ ไข่ปลาก่อนแล้วกันเหมือนเดิม อะไรก็ได้ ขอแค่หนึ่งล้านพอ หนึ่งล้านอะตัวอะไรก็ได้ ปลาจวดก็ได้ แต่ขอปลาจวดหนึ่งล้านได้ไหม เปิดมาก็บูดไปแล้วค่ะสอง เละที่สุดในโลก คือจะมีดวงกับเขาบ้างไหม เฮ้ย โอ้โห บูดเสียทำไมวะ ขอดีๆค่ะ ดีๆค่ะนะ หนึ่งล้านนะ โอ้โห นี่กูมีโชคจริงหรือเปล่าเนี่ย อันนี้คือให้โชคจริงไหม เกม ทำกับฉันแบบนี้ได้ไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มันแปลกๆนะ ทำไมคนอื่นเขาเปิดได้วะ ทำไมฉันไม่ได้วะ มันไม่ใช่แล้วนะ อีปลาจวดนี่เลิกมาได้ละ ไม่รู้ เปิดไปนู่นค่ะ ยี่สิบ มาแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ สิบ อีปลานี่ไม่ได้เลยอ่ะ มาทำไมเอ่ย คือขอร้านนึงให้ฉันหน่อย ฉันเปิดไข่มาพันกว่าฟองแล้วอะ คือมันต้องให้ฉันได้แล้วปะ คือไม่สงสารฉันเลยเหรอ คือเธอจะให้ฉันเปิดไข่แบบ กี่หมื่นฟองเหรอถึงจะให้ฉันหนึ่งล้านน่ะ เฮ้ย เกมใจร้ายกับฉันมาก เฮ้ย หกแสน โอ้ย หนึ่งล้านค่ะ แต่ตัวใหญ่มากเลยนะทุกคนดูดิ ปลาวาฬตัวใหญ่มาก แดกควายเข้าไปเหรอ โอเค อ่า หนึ่งล้านค่ะ หนึ่งล้าน คือปลาจวดกับปลาเข็มอะเลิกมาก่อนเนาะ ปลาจวดกับปลาเข็มเลิกมาก่อนเนาะ อันนี้เป็นบับจูนะคะ โอ้ย สี่แสน เฮ้ย อยากได้หนึ่งล้านอะ ไม่ไหมวะ ให้ก็ได้ไหม โอ้ย ตัวนี้ป้าล้านป้าตัวนี้ล้านป้าโอ้ยสี่แสนอ่ะเหลือสองคนต่อล้านสำหรับไข่ปลา ประมาณหนึ่งล้านได้เลยจ้ะกระเบนไม่ออกเลยขอวันเนี้ยงงมากกระเบนไม่ออกเลยวันนี้ทุกคน โอ้ยแพงสุดเป็นตัวเนี้ย หกแสนเท่าไหร่ตัวที่แพงสุดคือตัวนี้นะคะสำหรับวาน หกแสนสี่ทำไมคนอื่นเขาได้ตัวเป็นล้านวะทำไมฉันได้หกแสนล่ะ อ่ะ ต่อไปเราเอาอะไรดี เอาต้าก่อนหรอกกันเนาะ เทระบบ อันนี้เอาต้าอาจจะไม่ค่อยหวังคือเอามาใส่ให้แบบว่ามันเต็มฟาร์มเฉยๆนะครับเพราะมันว่างอยู่ เกือบสิบ เกือบสิบช่องนะ โอ๊ย ก็ได้ไม่ได้ค่ะ มีแต่ตัวเกลือ อ่ะ แล้วก็มานี้เลย อันนี้คือเซเบอร์ ล้านหนึ่งได้ไหมขอล้านหนึ่งอ่ะ คนอื่นเขาเปิดได้ล้านหนึ่งทำไมฉันไม่ได้บ้าง ต้องให้ไปฉันไปกราบที่ตักใครหรออ่ะพูดมาเลยพูดชื่อมา ฉันขอช่องทางติดต่อส่วนตัวเลยคนที่จะทำให้ฉันได้หนึ่งล้านเนี่ย ฉันจะไปอ้อนวอนเขา เธอต้องการอะไรฉันจะหามาให้ ไม่ว่าจะให้ฉันดำน้ำฉันก็ถามว่าดำลึกแค่ไหน ฉันจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะได้หนึ่งล้านแต่มันไม่เคยได้เลย อืม แต่ได้ตัวแสนขึ้นเยอะอยู่นะเนี่ยว่าบาปแต่ว่า เราไม่สนใจพวกปลายแถวอยู่แล้วค่ะ เนาะพวกปลายแถวนี่ขอไม่ใช่ตาแลนะคะ โอเค อะ แต่ว่าฉันหวังกับไข่ ไข่ปลามากมากมากกว่าไข่พวกนี้นะมากกว่าไข่กองอีกเพราะว่าฉันรู้สึกว่าไข่ปลามันแบบว่า มีโอกาสที่เราจะได้แบบแพงๆเยอะกว่าไม่รู้สิความความคิดเห็นส่วนตัวนะอุ้ยตัวนี้ห้าแสนเลยอะเสือ เออเราจะบอกว่าไข่ที่ฉันหามาเนี่ยไข่จริงนะคะฉันกดเองกับมือฉันเก็บสะสมเป็นอาทิตย์เลยไม่มีการดูไปเกิดขึ้นนะคะอีพวกดู ควรนู่นค่ะโดนแบนให้หมดนะ เข้าใจไหมฮะอย่าทำนิสัยไม่ดีเลย อ่ะ โอดอก ไม่มีอะไรดีเลยค่ะชีวิตนี้ ทุกคนคะเป็นกำลังใจให้ฉันหน่อยอ้าวบัฟไฟมาไงนี่ฉันเอาบัฟไฟมาด้วยเหรอเพิ่งเห็น ทุกคนค่ะร่วมเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยส่งแรงเชียร์แรงใจมาเลยค่ะ ทุกคนว่าฉันจะได้ไหมอ่ะคือ ความหวังฉันคือไข่ปลาแต่ว่าไข่ปลาเนี่ยเราเปิด เกินครึ่งล้านไปแล้วคือหกแสนไข่ความหวังต่อไปแล้วก็คือไข่กองข้างหน้านู่นไข่กองที่ฉัน อ่าเก็บมาได้ประมาณสามสิบกว่าใบนะคะ เออเก็บนั่งเก็บแบบ อาทิตย์หนึ่ง ประมาณ ก็บอกว่านั่งนั่งเฝ้าคอมเวอร์ ก็ตัวแสนขึ้นหมดเลยนะไข่เซเบอร์เนี่ยว่าแบบ อันนี้กูเปิดโชคจริงปะ แม่จ๋าช่วยลูกด้วย มาอ่ะเซเบอร์อาจจะอาจจะไม่วีนนะคะวันนี้ไม่วีนเพราะว่า ถ้ามันวีนเนี่ยเดี๋ยวเกมรู้เพราะเราวีนทุกมาตลอดนะเพราะเราวีนมาปุ๊บเกมรู้เกมไม่ให้ด่าเกมปุ๊บเกมรู้เกมไม่ให้เกมไม่แจกตัวล้าน เราก็ต้องแบบว่าอวยเกมอ่ะเกมดีค่ะแบบว่าทำให้เราเพลิดเพลินไปกับการเล่นเดี๋ยวต้องเกิดการอวยเกิดขึ้น โอ้ย แต่ว่าคือคุณพี่ก็ต้องเห็นใจหนูด้วยนะคะคือหนูเปิดไข่มันเนี่ย เยอะมากเยอะที่สุดในโลกคือถ้า ต่อต่อจากนี้นะคะหนูจะไม่เปิดไข่พี่แล้วค่ะหนูจะเปิดไข่หนูแทนแล้วค่ะพี่ค่ะถ้าพี่ไม่ให้ตัวหนึ่งล้านหนูเนี่ยนะ โอเค เกลือทั้งนั้น กูถามจริงนะกูอาร์เรียวนะคะ ทำไมเป็นแบบนี้อ่ะ แต่ว่าฉันรู้สึกว่าไข่ยูนิคอร์นเนี่ย เกลือ ไม่รู้สิความคิดเห็นส่วนตัว คือเปิดมาเนี่ย ได้นกฟีนิกซ์ยลดามาตัวเดียวนะคะ แบบรู้สึกว่าอีไข่นี่มันเกลือ ฉันเห็นคนได้ยูนิคอร์นตัวเป็นล้านเลยไหนล่ะ ไม่เห็นโผล่มาสักตัวเลยแอปเกินคุณนา ขอนกฟีนิกซ์ยลดาสักตัวนะคะ โอ้โหสี่หมื่น สี่หมื่นสองตัวบ้าหรือเปล่าไอ้ชาย นี่กูเปิดโชคแล้วนะ โอ้โหเหลือจะเชื่อเลยอีโหม เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้วะ เปิดให้หมดเลยค่ะ โอ้โหสี่หมื่นเห็นไหมฉันบอกแล้วว่าไข่ยูนิโคยเนี่ยมันเกลือกูเปิดไข่เซเบอร์มันเนี่ย เยอะมาก ได้แสนขึ้นหมดมาเปิดอีจันไรนี่นะคะโอ้โหตัวสี่หมื่นมาเต็ม ไม่สนใจค่ะ สนใจตัวล้านเท่านั้น ทุกคนคะก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ฉันด้วยนะก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะคะอุ้ยมาเปิดไข่เนี่ยเก็บสะสมมาตั้งอาทิตย์หลังขดหลังแข็งเนี่ยตาพร่าเป็นตากุ้งยิงแล้วไม่ได้นอนด้วย โอ้ยอุบาท ไข่ยูนิคอร์นคืออุบาทที่สุดเนี่ยแล้วไข่ยูนิโปรเนี่ยกูยังไม่ได้นกยูงเลยเนี่ยขอนกยูงสักตัวเหอะนะ นกยูงให้เจ๊หน่อยนะเจ๊จะไปอวดผู้ชาย เจ๊อยากได้ peacock นะคะ ขอ peacock ให้เจ๊หน่อยไอ้มาแล้วอุ้ยนกยูง เลิศนะนกยูงมาแล้วนะคะนกยูงหนึ่งตัวไอ้หรือว่ารางดีแล้วถือว่ารางดีแล้วค่ะอุ้ยตัวรางก็จะมาอีกไม่ช้า อ่ะ ฉันวางไข่อะไรเนี่ยทำไมมีตัวเพชรมาด้วยเนี่ยว้ายตายละ ลืมเช็คกันเด็ ฉันลืมเช็คอะดิ โอเคค่ะ ยูนิคอไอ้นกยูงไม่มาแล้วจ้า มาตัวเดียวเนาะ เออ นะคะ นกยูงมาตัวเดียว โห เกลือมากอะทุกคน ฉันว่าเราควรซื้อไข่เซเบอร์มาเปิดนะ ถ้าไข่ยูนิควยกับไข่ยูนิควยสิบเจ็ด Pro Max มันไม่ค่อยเลิศอะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ buff ไฟกับ buff อะไรเนี่ย buff ทอง เว้ย ทำไมฉันวาง buff ที่ไม่ใช่ buff หิมะหลายตัวจังเลย ไม่ถูกต้องนะ ผิดทั้งหมด อ่ะ มาดูนะคะ นกยูงออกตัวเดียวเหรอ นกยูงออกตัวเดียว ตายห่าละอุ้ยต่อไปเป็นไข่กล่องประมาณสามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสองฟองอุ้ยตื่นเต้นน่ะ ตัวร้านออกหน่อยนะ อ่ะเดี๋ยวเปิดอันนี้บัฟสายฟ้าเดี๋ยวเปิดทีมไว้ก่อนนะคะ อุ้ยขอแหละ ฉันขอแหละ ฉัน ฉันขอได้ไหม ฉันขอได้ไหม ตัวร้านให้ฉันเถอะนะ ฉันจะได้เลิกทำคอนเทนต์นี้สักที ฉันเหนื่อยแล้ว ให้กูเหอะ กูว่าแหละ ไอ้หมอ โอ้จัดไหลมาก ฉันเหนื่อยแล้ว ขอร้อง ออกตัวร้านให้ฉันเถอะ ขอร้อง เฮ้ย ทำไมทำแบบฉันแบบนี้วะ มันจะไม่ออกเลยจริงหรอทุกคน เฮ้ย มันเกินไปนะ เฮ้ย มันไม่ใช่นะ ไม่เปิดแล้วนะไข่กองเนี่ย ฉันตกปลาเปิดดีกว่าไหมเนี่ย โอ้โห ปลาได้ตั้งนู่นค่ะ หกแสน สี่แสน คนอื่นเขาได้เป็นล้าน แปดแสน เก้าแสน ดูสภาพฟาร์มคุณเนี่ย หรือว่ากูเจมันแกล้งกูวะ มันแกล้งกูหรือเปล่าเนี่ยฮะ ระบบแกล้งฉันหรือเปล่า เห็นว่าฉันสวย เซ็กซี่ใส่ฟออุ๊ย ค้าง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 เผื่อ อุ๊ย นึกว่าค้างค้างเราลานจะออก เละ โอ้ย ตายแน่แม่จ๋า มึง กู <laughs> มึงกูจะร้องไห้แล้วกูพูดตามตรงนะ น้ำตามันไหลละ น้ำตามันปริ่มละค่ะที่หัวตานะคะ มึงกูถามจริง มึงกูไม่ตลกนะ <laughs> มึง กูไม่ตลกนะอีสา มึงแกฉันไม่ตลกนะเว้ยทำกับฉันแบบนี้ได้ไงอ่ะ แล้วตัวใหม่ไม่ออกเลย จันไรมากนะ หืม อันนี้ไม่ออกเลย นี่ ตัวนี้สองตัวนี้ไม่ออกเลย บ้าหรือเปล่าไอ้หมู ไอ้ชาย ทำไมกระทำกับฉันแบบนี้วะ หนึ่งล้าน คือฟังนะ เป็นอะไรกับฉันมากปะ เกมเนี่ย อยากมีปัญหากับฉันมากใช่ไหม คือถ้าฉันโมโหเนี่ย รู้ไหมจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ไม่รู้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวเราโมโหก่อนนะ โอเค ทุกคนฉันเหนื่อยละกับการตามหาตัวหนึ่งล้าน ฉันขอตัวไปเข้าวัดก่อนนะคะ อาจจะต้องมีการทำบุญเกิดขึ้นเนาะ พอดีอ่ะเดี๋ยวฉันขออนุญาตลาบวชชีนะคะ สิบเจ็ด วัน เพราะว่าเลข สิบเจ็ด เนี่ยกำลังสวย หลังจาก สิบเจ็ด วันนี้ฉันจะมาเปิดไข่ใหม่ ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะคะ มารุ้นกันค่ะ สำหรับวันนี้ ขอสักหน่อยค่ะ อัดอั้นมานานละ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย